มันร้อนจะไม่ดี จะกลัวจะไม่ปลอดภัย ร้องไม่เป็นแล้ว สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับร้องเพลงทรงอย่างแบดให้พี่ฟังหน่อย น้องๆไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่ๆแล้วเดี๋ยวของขวัญนะให้พี่ของน้องๆที่จับได้ให้พี่แล้วกันโอเคไหมฮะ อย่าเล่นล้อเล่น เราก็กะเป็นมิตรอย่างเดียวเลย มิจฉาชีพด้วย มีสักความคิดหนึ่งไหมที่แบบเมื่อกี้น่าจะนั่งอยู่ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอเกรงใจมากโอเค
อ่ายี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวจะครบจำนวนแล้ว
เดี๋ยวไปยิงปืนโชว์ป่ะ ผมบอกเลยว่าวัดก็ได้หมดอ่ะ
ใครที่หยิบเลขได้แล้วถือเลขตัวเองไว้ให้ดีนะครับถือเลขตัวเองไว้ให้ดีจะให้รับรางวัลนะฮะ
ผมฝึก ฝึกยิงปืนมาอย่างดี เป้ามีสิบเป้า ยิงพลาดไปแล้วแปด เราเล่นจริงๆผมแม่นมากนะอันนี้ผมพูดจริง เดี๋ยวผมไปยิงให้ดู ปังปังปังเข้าหัวใจหรือยังครับ
ครับ โชว์เบอร์ถือเบอร์กันไว้ให้ดีนะครับ ใครที่หยิบรางวัลได้แล้วนะครับ ใครที่หยิบ
ข้างนอกดู ลง
หยิบเบอร์ได้แล้ว
เพราะว่าทาง ทางกองทัพบกนะฮะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเป้าหมายไว้ว่าสักวันหนึ่งจะทำให้ใบแดงเป็นศูนย์นะครับ จะทำให้เรื่องของการเกณฑ์ทหารหายไปนะจริงๆกองทัพบกพยายามทำมาอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งที่ผมมาโปรโมทนะฮะเดี๋ยวมันจะ on air ทางททบห้าเกี่ยวกับการรับสมัครทหารเพราะว่าถ้าให้พูดตรงๆเลยนะสวัสดิการทหารเนี่ยมันมันดีสำหรับคนที่ ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดีกว่าแรงงานขั้นต่ำอะเพราะว่ามันมีข้าวมีอะไรให้กินอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆมีคนที่ด้อยโอกาสเยอะใช่ไหมถ้านับถ้านับเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ต้าอู่กำลังจบปริญญาตรีคนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ย จริงๆมันเป็นส่วนน้อยมากเลยในประเทศ ซึ่งจริงๆมันยังมีคนที่
ใครได้เลขสามสิบ
ตกงานอีกเยอะมีจากคนหลายๆผู้ชายหลายๆคนเงี้ยซึ่ง ถ้ามีแรงจูงใจเป็นสวัสดิการเงี้ยมันจะทำให้คนอย่างพวกเราเนี่ย
สามสิบ
ถ้ามีคนรู้เยอะๆว่าสวัสดิการมันดีเนี่ยคนอย่าง
สามสิบสามเอ็ดอยู่ไหนฮะ
คนอย่างพวกเราคนอย่างคนส่วนน้อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องมาจับใบแดงก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่า
สามสิบสามสิบเอ็ดอยู่ไหนฮะ
เป็นแนวทางที่ดีมาก ดีใจดีจริงๆดีสุดๆดีเยี่ยมดีสุดยอด
ต่อต่อไปเลยครับ
นะ โตขึ้นไปเราจะไม่ต้องไปจับใบแดงใช่ไหม
สี่หก สี่สี่เท่าไหร่ครับเบอร์อะไรครับ
อยากเป็นก็สมัครเอา
สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า
อันนี้เป็นคำพูดจากผู้บังคับบัญชาเลยบอกว่าการรับสมัครทหารที่มาจากใจเนี่ยฝึกง่ายกว่าทหาร
ห้าสิบ
ที่เกณฑ์มา เน้นที่คุณภาพนะฮะ ใช่อันนี้อันนี้เป็นความคิดที่ดีเยี่ยมสุดยอดมาก เดี๋ยวเราดูทางททบห้านะครับวันที่วันที่เท่าไหร่นะฮะ We are Soldier ครับ ไม่ทราบ เดี๋ยวรอดู ส่งยังแบไม่รักแล้วอ่ะยังไงเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบสู้เขาสู้เขา มันช่างน่าความปล่อยให้ฉันคิดถึงสู้เขาให้คนนี้เต้นเป็นคนนี้เต้นเป็นสู้เขาหนู โดนสดไปก่อนเป็นพี่พี่
โยกไปนะครับโยกไป
ถามอย่างนี้ที่คอไม่ดีรู้เปล่าไป one two เต้นไปหนูสู้เขา เฮ้ยสู้ไปอุ้ย เต้นเป็นสู้ไปก่อนตาดึงตาดึงตาดึงตึงยังไง โทษนะฮะน้องเขาอาจจะเป็นลมแล้วนะฮะ ร้อนไหมครับเนี่ย ขอเสียงตบมือให้น้องๆด้วยครับ
จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะจับรางวัล พี่ต้าอูขออนุญาตจับรางวัลนะฮะ
เดี๋ยวก่อนจับรางวัลนะคะ อยากให้น้องๆร้อง Happy Birthday หน่อยเนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดพี่ต้าอูค่ะ
เดี๋ยวร้องพร้อมๆกันนะครับ Happy Birthday ให้พี่ต้าอูนะครับหนึ่งสองสาม
ไทยสมิดา
Happy birthday to you
วันเกิดพี่เองพี่พี่เองพี่เอง
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday สุดยอดพี่ชอบพลังของวัยรุ่นมากฮะ ให้ตัวเองหน่อยได้ไหมสุดยอดวัยรุ่น ต่อไปเป็นอนาคตของชาติที่ดีกันนะเด็กๆพี่ภาวนาและขอร้อง อ่ะเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลนะฮะ ขารางวัลต่อไปนะเบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหนึ่งใครเบอร์ยี่สิบเอ็ด อุ้ย อย่าหยิกลุกฮะ ต่อไปนะจะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่อ่าน้องๆได้แล้วครับอ่า ส่งน้องอ่า คุณพ่อคุณแม่น้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดมารับหน่อยนะครับ อ่าตามไปตามจักรยานไป ได้แล้วนะ ไปไปตามไปตามตามตามจักรยานเราไปเลยที่จัดเลย และตุ๊กตาน้องวินนี่ใช่ป่ะมันชื่อวินนี่ป่ะพิกเลตอุ้ยตายแล้วไม่เคยดู เบอร์ห้าสิบ น้องน้องน้องเอารถซะแล้วอ่ะ น้องเหมือนพี่เลยอ่ะ เราเป็นมิตรเหมือนกันเลย เบอร์ห้าสิบอยู่ไหน เบอร์ห้าสิบ เราเหรอ น่ารักป่ะ
ไหนใครได้เบอร์ห้าสิบครับ
อ่า
อ้าว
อ่าไม่เป็นไรนะ เด็กที่เหลือขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหม ยังมีอีกอียอยังมีอียออีกนะครับ
ยังมีรางวัลอีกนะครับ
รางวัลอียอได้แก่ ได้ตุ๊กตาอียอเราจะดีใจไหม พี่ขอให้น้องได้อียอ เอาไปนอนก่อน สี่สิบสอง
เบอร์สี่สิบสองครับเบอร์สี่สิบสอง
อ่าเอาน้องไปนะ น้องน่ารักจังเลย ครับ จักรยานสีเขียว สี่ สิบ หก อ่าเก่งมากเอาจักรยานไปนะ ขายน้องก็สักห้าร้อยนะถ้าไม่เอาอ่ะ ต่อไปเป็นหมอน เบอร์ สามสิบ สอง ไหนสามสิบสอง สามสิบสองที่ไหนฮะ
เบอร์สามสิบสองครับ เบอร์สามสิบสองอยู่ไหนเอ่ย
โอ้โห คุณแม่คุณแม่โยนน้องขึ้นมาเลย ใจเย็นๆนะฮะ น้องๆใครร้อนมามามาดมตรงพัดลมนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมเอานะฮะ ต่อไปตุ๊กตาไดโนเสาร์น่ารักของพี่อูเอง ขอ สี่ สิบเจ็ด เฮ้ยชอบไดโน่เหรอ จ๋า ฮะใบตกแล้วใบหนูอยู่ไหนอะครับ ใบหนูเบอร์อะไร สามสิบหกนะเดี๋ยวพี่จำไว้นะ โอเคไหมร้อนไหมเนี่ย หนูอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูได้แล้วรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หาให้ต่อไปน้องแมวใครอยากได้น้องแมว หนู หันไปดูพี่เขาหน่อยลูก เบอร์สี่สิบเอ็ด อ่าได้น้องแมวและต่อไป รางวัลน้องหมา เบอร์ยี่สิบสอง ส่วนที่เหลือมารับตุ๊กตาหมีไปคนละตัวได้เลยครับ ไม่ต้องเสียใจนะไม่ต้องเสียใจ ต่อคิวอ่ะอย่างแรกนะอย่างแรกอย่างแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง การเป็นโตไปเด็กที่ดีนะเราจะต้องไม่แซงคิวนะครับ อ่ะต่อคิวนะ
แถวนะครับ เข้าแถวกันครับ
First come first serve นะ มีน้ำใจให้กับน้องๆ ดีมากมีความซื่อสัตย์เออน่ารักต้องอย่างนี้แหละเออ หยิบเออขอบคุณครับอ่ะเก่งมาก
เข้าแถวนะครับอ่า
อย่ามาต่อวนนะ น้องตัวเล็กแอร์ฟอร์สอ่านี่ครับ ดีใจด้วยนะครับได้หมีอันทรงนี่น่ารัก ครับครับ บ๊ายบายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับ อะไรนะครับ แต้มบุญหนูสูงอยู่นี่น้องบอกว่าแต้มบุญหนูสูงอยู่นะคะ อุ้ยโตไปอยากเป็นทหารไหมครับ
เป็นครับ
อ่านี่ เป็นทหารได้อะไรบ้างนะอันนี้เอาพูดเรื่องจริงนะน้องๆเราได้สวัสดิการนะครับให้เลยครับอ่า อุ้ยโทษครับโทษครับ กอดไว้เยี่ยมไม่เป็นไรเอาไปเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับ ขอทางให้น้องๆออกนิดนึงนะครับอำนวยความสะดวกเด็กน้อย เราทำหน้าเหมือนเสียใจเลยอ่ะไม่เสียใจใช่ไหมโอเค อ่ะกอดไว้นะ ดีใจด้วยนะครับ น้องดูเศร้านะฮะ นี่น่ารักไหม น่ารักก็ได้ค่ะ ครับเออน่ารัก ยินดีด้วยครับ นี่ได้แล้วนะ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ และเธอให้ฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักว่าไงที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคย รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี Happy birthday ช่วยกันว่า ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่ต้าอู่มากๆนะครับสุขสันต์วันเกิดครับ ครับก็ได้รับเกียรติจากคุณกัญญาศาสีดานะครับมอบ เค้กวันเกิดให้คุณต้าอู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงกระเช้านะครับกระเช้านะครับมอบให้คุณต้าอู่นะครับเนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณต้าอู่นะครับ ปรบมือขอเสียงปรบมือให้กับคุณต้าอู่หน่อยครับ เราได้รับเกียรติจากท่านภรรยาผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับคุณกัญญาสศรีดาครับร่วมมอบของรางวัลให้กับคุณต้าอู่ในวันนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยครับ ขอบคุณครับ
มากเลยนะครับ ขอบคุณพี่ยานะครับ อ่า ขอบคุณด้วยนะครับ ดีใจมากเลยฮะอันนี้เดี๋ยวให้น้องๆได้เล่นกิจกรรมกันต่อไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนน้องๆอะไรอย่างนี้ ให้ผมขออนุญาต
ขอบคุณพี่ต้าอู่มากนะคะ พี่ต้าอู่จะไปที่บูธกองทัพบกค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ต้าอู่มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณพี่ต้าอู่มากขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ค่ะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวน้องๆ เราทำกิจกรรมกันต่อนะคะ ของรางวัลยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
อ่ากิจกรรมต่อไปนะพี่อุ้มขอสิบห้าเลยได้ไหมเพราะว่าจะขอสิบห้าแล้วกันค่ะ
สิบห้าคนนะครับขอสิบห้าคนเลยครับ ตอนนี้กี่คนแล้วฮะอีกห้าคนนะครับ
อ่า เต้นนะคะเป็นเกมเต้น ขึ้นมาเลยลูก ขึ้นมาเลยค่ะ เอากี่รางวัล อะไรนะ
ให้พี่กบเป็นผู้ตัดสิน
อ่า มาคุณ กี่รางวัลกี่รางวัลสองอะ
สองรางวัลนะครับเดี๋ยว
สองรางวัลนะคะใครเต้นมันถูกใจผอ
รอบนี้นะครับใช่พอกบนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการนะครับ
กบนะคะให้พี่กบ พี่กบเป็นผู้ตัดสิน
จะเป็นผู้ตัดสินนะครับรอบนี้ใครเต้นมันใครเต้นถูกใจใครเต้นได้สนุกสนานนะครับถูกใจผู้อำนวยการ